มาดูกันนะคะว่า lucky สูตร1และ lucky สูตร2ต่างกันยังไงค่ะ lucky สูตร1นะคะเหมาะกับพืชในช่วงของการบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงรากนะคะหรือพืชที่ไม่ได้เน้นเรื่องของผลผลิตดอกผลต่างๆเหมาะอย่างยิ่งนะคะสำหรับยางพารา นะคะ lucky สูตร1ใช้เพียงแค่ 1-2 ช้อนนะคะขึ้นอยู่กับช่วงวัยแล้วก็ขนาดของลำต้นใช้ง่ายค่ะเพียงโรยบริเวณของทรงพุ่มรอบโคนนะคะแค่นี้เองใช้ในช่วงระยะปกติเลยค่ะเดิมเกษตรกรเคยโรยอย่างไรนะคะมีระยะห่างยังไงก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ วันนี้นะคะ1กิโลสามารถทดแทน50กิโลได้แล้วก็ได้ผลลัพธ์ในเรื่องของผลผลิตที่มากขึ้นแล้วก็ต้นทุนต่ำลงภาระน้อยลงค่ะ ค่ะในส่วนของสูตร2นะคะเหมาะสำหรับพืชชนิดให้ผลผลิตนะคะเหมาะสำหรับ ปาล์มน้ำมันทุเรียนและผลไม้ทุกชนิดและพืชที่อยู่ในช่วงของการให้ผลวันนี้นะคะเราสามารถที่จะให้ lucky สูตร2ได้โดยการโรยบริเวณรอบโคนใต้ทรงพุ่มนะคะเพียงแค่ 2-3 ช้อนเท่านั้น10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะสุดท้ายนี่อยากให้เปิดใจทดลอง lucky ทั้งสูตร1และสูตร2รับรองว่าเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนอย่างแน่นอนค่ะ